สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องที่มีหนังสือเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาในซีรีส์ของหนังสือ The Magic นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของปฏิบัติการชีวิตมหัศจรรย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด ในหัวข้อที่ชื่อว่าเครื่องปรุงมหัศจรรย์นะครับ สำหรับบทนี้นะครับ ในหนังสือเขาพูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำก็คือว่าทุกครั้งนะครับที่คุณได้รับประทานอาหารเนี่ย คุณเคยลองนึกถึงไหมครับว่าข้าวที่คุณตักใส่ปาก อาหารที่คุณตักเข้าปาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารทะเลหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ลองคิดคำนึงซิว่ากว่ามันจะเดินทางมาถึงคุณเนี่ย มันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง การทำนาที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการทำเนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเสียสละร่างกายให้แก่เรานะครับ เพื่อทำให้ร่างกายเรามีพลังงานในการทำภารกิจและทำหน้าที่ต่อไป รวมทั้งน้ำดื่ม หรือว่าอาจจะเป็นชาหรือกาแฟที่ต้องใช้เวลาในการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคั่วหรือว่าการตากให้แห้ง มีกระบวนการมากมายเบื้องหลังในการที่จะนำอาหารมาสู่บนโต๊ะอาหารของเรา ดังนั้นสำหรับบทนี้นะครับ เป็นเรื่องของการสำนึกรู้คุณอาหารนะครับ หากปราศจากการที่อาหารมาถึงเราแล้วเนี่ย ไม่มีทางเลยที่ตัวเราจะมีชีวิตดำรงอยู่ต่อไป มีน้อยคนมากๆนะครับที่รู้วิธีในการสร้างอาหาร และยิ่งมีน้อยกว่านั้นอีก คือผู้ที่รู้วิธีในการปรุงอาหารให้อร่อยและเหมาะสมแก่เราทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการสำนึกรู้คุณอาหารเนี่ย คือการที่คุณใส่ใจต่อสิ่งที่คุณนำใส่ปากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ อย่าทำงานหรือทำภารกิจอะไรระหว่างที่รับประทานอาหาร ให้ค่อยๆตักอาหารนั้นเข้าปาก และรับรู้ทุกคำ รับรู้ถึงการเคี้ยว การบด และรับรู้ถึงสารอาหารที่ค่อยๆละลายออกมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ร่างกายของคุณ ก่อนที่คุณจะกินหรือดื่มอะไรในวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะกินอาหารเป็นมื้อ ผลไม้สักหนึ่งชิ้น หรือไม่ก็เป็นขนมขบเคี้ยวนะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มใดๆก็ตาม ให้ใช้เวลาสักนิดในการพิจารณาถึงสิ่งที่คุณกำลังจะกินหรือดื่ม และเอ่ยคำมหัศจรรย์ในใจ หรืออาจจะกล่าวดังๆก็ได้ว่าขอบคุณ และถ้าทำได้นะครับ ตักขึ้นมาลิ้มรสจริงๆสักหนึ่งคำ และค่อยๆเคี้ยวและรับรู้ รสชาติต่างๆที่ค่อยๆเผยตัวเองออกมา รอนด้า เบิร์นนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขาใช้อีกวิธีหนึ่งเพื่อช่วยให้เกิดการสำนึกรู้คุณที่มากขึ้น ก็คือว่าก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับ เขาจินตนาการว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีเวทมนต์ แล้วก็สามารถจะโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ลงไปในอาหาร วิธีการก็คล้ายๆเป็นการเล่นสนุกนะครับ ก็คือว่า อาหารที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือจานอาหารสักจานหนึ่งนะครับ เขาจะอธิษฐานด้วยคำว่าขอบคุณ แล้วก็ใช้มือโปรยละอองที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วจินตนาการว่าพลังงานอันบริสุทธิ์เนี่ยได้ใส่ลงไปในอาหาร โดยคุณอาจจะจินตนาการถึงสีทองหรือสีขาวก็ได้ หรืออาจจะเป็นสีใดๆที่คุณชื่นชอบนะครับ แล้วก็โปรยลงไปแล้วคุณจะรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกขอบคุณที่มากขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกอีกว่าอาหารที่จะใส่ปากเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสะอาดมากขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณเกิดลืมกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ก่อนที่กินอาหารหรือดื่มอะไรก็ตาม ไม่เป็นไรเลยนะครับ ทันทีที่นึกขึ้นมาได้ ก็ให้คุณหลับตา แล้วนึกย้อนไปถึงช่วงเวลาที่คุณได้ลืมไป ให้นึกภาพตัวเองในช่วงก่อนที่จะกินหรือดื่ม สักไม่กี่วินาที แล้วค่อยๆเอ่ยคำมหัศจรรย์นั้นออกมาว่า ขอบคุณ และให้รู้สึกเต็มตื้นอย่างสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจนะครับ การฝึกขอบคุณอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะครับ อย่างบ่อยครั้งเนี่ย มันจะช่วยทำให้จิตใจของเรามีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราที่มักจะขอบคุณสิ่งต่างๆอยู่ในใจเสมอ และ ต่อมาชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างง่ายดาย เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอสรุปแบบฝึกหัดที่ให้ไว้ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งกันหลงลืมเนาะ สรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขแปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ข้อที่หนึ่ง ให้คุณนึกถึงสิ่งดีๆในชีวิตด้วยการทำสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณลงไป แล้วอ่านรายการนั้นอีกครั้ง เมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ก็ให้คุณกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ทั้งให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณจากใจจริงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สองนะครับ ในวันนี้ก่อนที่คุณจะกินหรือดื่มอะไรก็ตาม ให้หยุดคิดพิจารณาถึงสิ่งที่คุณกำลังจะกินหรือดื่ม แล้วเอ่ยคำมหัศจรรย์ในใจ หรืออาจจะกล่าวดังๆก็ได้ว่า ขอบคุณ ถ้าเป็นไปได้นะครับ คุณอาจจะเล่นสนุกด้วยการโปรยละอองมหัศจรรย์ลงไปในอาหารและเครื่องดื่มของคุณก่อนที่จะกินก็ได้นะครับ และข้อที่สามซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ก่อนที่จะนอนหลับไปในคืนนี้ ให้คุณกำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ เอาละครับ จบปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขที่แปดแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Book for Life แล้วกลับมารับฟังวันที่เก้าซึ่งเป็นปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ